ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูสลายุชานคร โรงเรียนศาสตร์พเดิมวิทยา รายวิชาของเล่นเชิงวิทยาศาสตร์ กับกิจกรรม TallTowerChallenge ครับ กิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมบูรณาการ STEM ศึกษา เพื่อต้องการให้ผู้เรียนนั้นได้เข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้าง สมดุล และการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ผู้เรียนจะต้องผ่านกระบวนการวางแผน เพื่อที่จะแก้ปัญหาสถานการณ์ในวันนี้ก็คือ การสร้างอาคารสูงจากกระดาษ โดยไม่มีกาว ไม่มีเทปใส หรือไม่มีวัสดุเชื่อมติดใดๆให้กับนักเรียน นักเรียนจะต้องร่วมกันคิดและแก้ปัญหา โดยการใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ ความรู้ทางเรขาคณิต ผ่านกระบวนการกลุ่ม เพื่อการแก้ปัญหา นักเรียนต้องรู้จักการทดลองถูกทดลองผิด จากการคิดร่วมกัน และการแลกเปลี่ยนแบ่งปัน ในแต่ละขั้นตอนของการทำงานผู้เรียนจะต้องมีการทดสอบและประเมินผล ว่าชิ้นงานที่สร้างนั้นตรงตามเงื่อนไขที่ได้กำหนดไว้หรือไม่ โดยในวันนี้อาคารสูงที่นักเรียนสร้างนั้น จะต้องเป็นอาคารสูงที่สามารถรับน้ำหนักได้มาก แล้วก็สามารถทนได้กับแรงลมและการสั่นสะเทือน โดยสถานการณ์ที่นำเข้าสู่กิจกรรมในวันนี้ ก็คือการสร้างอาคารในเขตพื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดแผ่นดินไหว มีลมพัดแรง และเป็นอาคารที่มีผู้คนอาศัยอยู่จำนวนมาก นักเรียนจะต้องมีการวางแผนแบบร่าง ด้วยความสร้างสรรค์ แต่ละกลุ่มก็ออกแบบกระบวนการในการพับ กระบวนการในการสร้างอาคารที่แตกต่างกันออกไป โดยส่วนใหญ่แล้ว นักเรียนก็จะเน้นในการสร้างความแข็งแรงที่ส่วนฐาน เป็นหลัก ด้วยเหตุผลที่ว่าจะสามารถรองรับน้ำหนักได้มาก นักเรียนส่วนใหญ่จึงลงทุนใช้กระดาษจำนวนมากที่ฐานของอาคาร นอกจากนี้แต่ละกลุ่มยังได้กระดาษจำนวนจำกัดในจำนวนที่เท่ากันคือจะได้กระดาษจำนวน สิบห้า แผ่น นักเรียนต้องบริหารจัดการกระดาษทั้ง สิบห้า แผ่นนี้ ให้ได้เป็นอาคารที่สูงที่สุด รับน้ำหนักได้มากที่สุด ทนต่อแรงลมและการสั่นสะเทือนนั่นเองครับ กิจกรรมในวันนี้สามารถที่จะดึงศักยภาพของผู้เรียน และทำให้ครูผู้สอนสังเกตเห็นได้ว่า ผู้เรียนมีความคิดสร้างสรรค์ รู้จักการแก้ปัญหาด้วยกระบวนการคิดอย่างสร้างสรรค์ แล้วก็มีแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ ที่จะนำมาใช้ในการอธิบายกระบวนการในการแก้ปัญหาในครั้งนี้ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูสราวุธชานคร มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้แก้ปัญหาจากสถานการณ์ สามารถปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม อธิบายหลักการและเหตุผลที่นำไปใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตจริงได้
Everybody shake it, baby.
หลายครั้งที่โครงสร้างที่นักเรียนคิดไม่ประสบความสำเร็จ นักเรียนก็จะต้องออกแบบใหม่ นักเรียนได้เรียนรู้จากการประสบกับปัญหาจริง และร่วมกันแก้ปัญหา ด้วยการพยายามในการหาวิธีการที่หลากหลาย เพื่อนำมาสู่การแก้ปัญหาของกลุ่ม อย่างร่วมมือร่วมใจ
Everybody shake it, baby.